นี่เราจะไปตกปลาที่บึงสำราญ อาจอด
So here we are on Friday morning, my little family plus one, going fishing in, I'm not gonna say the name of the lake 'cause I always get it wrong,
โตกินจูเลยเสื้อโต
but our target is
ตอนนี้เสื้อโตเลอะเลอะเลอะไอ้นี่ไปแล้ว
uh, two hundred four kilogram Mekong catfish and um, Siamese carp and red tail. So um, that's the plan for the day. Gonna meet up with my mate Danny Marion, so it's gonna be a good time for sure. Gonna be a few Leos, too much food, lots of banter. And, uh, yeah, we're gonna have a blast. I know that for sure. We just have to survive twenty-four hours.
โอ้พูดมากอีกแล้ว
Simple.
ก็สรุปง่ายๆคือเขาใช้ weekend ไปกับเพื่อนเขาชื่อเดนนี่ แล้วก็ตกปลา สองร้อยกิโลอะไรของเขานั่นแหละค่ะ แต่วันนี้เราไปกับแก๊งแก๊งแก๊งเด็กนรกแก๊งเด็กนรก
<laughs> Listen to this.
<laughs> ก็เราจะขับรถไปประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
มันเบ็ดโอ้ยครับ
โอเคถึงแล้ว
So we're at Buangsamran, and, uh, we're gonna fish with Danny.
โอเค
But we came for two days and we packed enough for five. I started with two kids, I got three. It's no wonder I'm old, bald, fat, and gray.
ถึงแล้วบึงสำราญ อือฮึ อืม อือฮึ นี่ใหญ่มาก มี มีร้านขายอุปกรณ์ตกปลา มีห้องอาหาร มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย นี่ อุปกรณ์ตกปลา เต็มไปหมดเลย นี้เป็นรูปที่เขาประกวด ที่ถ่ายจากการตกปลาที่นี่นะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแดนนี่ แดนนี่มาจองบังกะโลไว้แล้ว นั่นไง น่าจะแดเนียลน่าจะนู่น
ทำไมไกลยังอ่ะ
เฮ้ยมึงทิ้งทำไมอะไม่รักโลก
เออมันไม่ได้อันตรายอะ
ไม่รักโลก โอ้โหตัวใหญ่ๆเลย
Yeah.
หืม
It's over there. See?
เด็ด
ชอบมีเขา
ปลาช่อนงูเห่า
ปลาช่อนงูเห่า
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Two rods.
Yeah.
Didn't say anything.
แต่ว่าแกมีใบขับขี่ไหม
เอากินเบียร์
มีมี
ไอเดียตัวเท่าเดียวเลย
On my phone, running the margins later on now.
Yeah, yeah. I tried it there for a week. I thought it was
เพิ่งเพิ่งมาถึงก็ได้เลย
มีแป้งไหมมานั่งรูป ขอหวยแป้งเลย
ด้วย
อ๋อปลาสวายแน่เลย
ไม่พี่บึกสวายอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
สวายกับบึกเหมือนกันไหม
มันมันมันคล้ายกันแต่ว่าบึกมันเอ้ยสวายมันจะไม่ใหญ่ มันจะตัวเล็ก มันจะไม่ใหญ่แต่อันนี่มันมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปลาบึกมันขึ้นไปถึงร้อยโล
ใช่ว่าปลาบึก
My, uh, I've got it out. Yeah, I bought it. My, um, I left my other one out.
Same idea.
Here. Where? Here. Past nine something. Oh, that's not bad. Well, I got here early, but they wouldn't let me on the
หลายหลัง
Really?
สโล
It was full. Still need to go a bit lower, but it'll be all right for now. Okay. The small one.
Yeah.
Yeah, okay, I got it.
ตัวแรก
Small.
มาถึงยังไม่นั่งเลยก่อน อุ้ย
นั่นแหละที่เขาพูด
About twenty-six.
twenty-six
I reckon. twenty-six kilograms. Over fifty pounds. I don't exactly know.
หกสิบปอนด์
โตนอนเทียบดิ
twenty-six, twenty-seven, I don't know. Maybe a bit more. Less than thirty.
Yeah.
I reckon.
Check.
Yeah, that was it.
เดี๋ยวชั่งน้ำหนัก นี่
Oh, it is. It's thirty kilo.
thirty kilo.
Maybe we get it up here. More or less bang on.
Nice, eh?
Mm.
It begins.
ปลาบึกแล้ว อันนี้ฝีมือกล้วย
ใจ
อู้ตัวใหญ่อยู่นะ
แม่ส่งให้ด้วยนะ
ใจ
โอ้
ตัวแค่เนี้ย
ปลาไม่เจ็บทรมาน
น้องน่ารักดีเอง
Picture.
กระโห้น้อยเนี่ยก็อ๋อตัวน้อย
ไอ้น้องน่ารัก
พี่หางสวยอ่ะ
สวยมากวะ
Tor.
ไปไปไปอุ้มไปอุ้มได้อีกแล้ว
ตื่นแต้ว
It's all on, more or less on full drag. That's that's really tight.
Pointer.
โอ้ต่อไหม
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงกลับมาถ่ายใหม่นะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริง
ลองมาไหม
ปลาอะไรนะ
Come on, photo.
เขาบอกประวาน
Come on, look up, take a photo. Come on, come on.
Huh?
Have two fish.
ปลาสองตัวเลย
พี่ชวนพร้อมกันเลยสองตัว
แม่มันมาพร้อมกันสี่ตัวเป็นไงอะ
อ่ะกล้วยกล้วยจะตายแล้วกล้วยจะตายแล้วริชาร์ดตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ
มาใหญ่
It might be a carp though.
Might be a carp though. It seemed to go off like a carp, didn't it?
อ้วนนี้เหมือนจะตัวใหญ่
กล้วยจริงๆนะเขาไม่รู้หรอก
ไม่ตัวแล้วตอนนี้กลัว
นี่เอาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้มาถึงก่อน
Get this one first. นี่ get นี่
Oh.
เฮ้ย
กล้วยอย่าวอกแวก
Yeah, we'll get a photo of that.
อ่ะถ้าได้อีกคันหนึ่งก็ปลาโค
โอ้สามตัวแล้วได้สามตัวพร้อมกันแล้วตอนนี้
That was hilarious.
ไหวไหม
I didn't know what I should do then.
Neither did he.
ไม่ไหวบอก
I didn't know what I
นั่งรออยู่
should do then.
ไหวบอกนะ
Because you go for my rod, I didn't know if I should just leave it.
I, I didn't know whether you were going to trip him
นี่หนึ่งตัวสองตัว
ดูเราพลังแล้ว
ตัวที่สามนี่
ไม่ไหวแล้ว
You've got to like,
Yeah, you've got to turn the
it's like mechanism.
I didn't know whether you were going to trip him or he was going to trip you.
อ้าวสามตัว
มันจะ
สองตัว
ฆ่ากันตายเลยแม่
โอ้ตายตายตายสามตัว โอ้ยสามตัว
That right over.
รู้สึกสนุกอ่ะ
นี่นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาจะเปียกทำไมล่ะ
ไม่เปียกเยอะหรอก
นี่ตัวที่สามตัวที่สาม
ยังไม่เห็นตัวเลย
นี่สองตัวอยู่ในนี้แล้ว นี่ตัวที่สาม
ไหนจะตัวนึงอยู่เลยโอ้หมดเกมแล้ว
นี่ปลาบึกปลาบึกเหมือนกันโอ้
สวัสดีครับ
เทเลทับบี้ตื่นแต่เช้า เมื่อยไหม
You're gonna have, you're gonna have a bit of a
เข้าใจความ ช้า
Two Mekongs and a Siamese in one net. Two Mekong catfish, one Siamese carp in one net.
<laughs> นี่สองตัวอยู่ในนี้ นี่ตัวที่สามอ้าวไอเดียถอยลูก โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยตาย
โอ้ย
Got it? Yeah. Got it?
แดนให้
I've got no idea.
โอ้ยสามตัว
This is the biggest, definitely. Get that Siamese carp out, because that's quite small. Don't want to
เอาไปช่างทีตัว
โอ้โหสามตัว
So I keep an eye on this.
อันนี้ตัวเล็กไอตัวกระโห้
No!
โอ้อย่าทำนี้ดิ
อีกสองตัวที่ปลาปลาปลาบึก โอ้ย
Right, we need to get these pictures
ไม่ถ่ายถ่ายถ่าย
I think my one's bigger than your one, Danny.
Definitely, yeah. Yours is about, yours is about thirty-five, mate.
Amazing.
นี่
Actually, two, two of these fish are yours, really.
หาเรื่องเล่น
เฮ้ยต้นไม้ไม้ตรงนั้นนี่
ตัวอืมเอาอ๋อโอ้ยกระโห้
กระโหน้อย
กระโห้น้อยอันนี้ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้นี่
อันนี้ปลาบึกชัวร์
น่าจะตัวใหญ่
Hmm? Can live with that.
What's that? Small Siamese. Yeah, it's better than me, so.
A little bit bigger, a little bit bigger than the last one.
Yeah, clean. That's the second time that happened, isn't it?
That he float or we float?
It's our fish moon, look, that's our feeder.
เห็นไหมปลาเรา
Should be okay actually this time. Ah, I know what's happened.
What?
Um, I know exactly what's happened.
Can you get your old flag
Ah, no, but I do know what's happened.
นี่สายมันเกี่ยวกัน
Um, when the line pulls against the knot, it breaks the knot, and that's why it goes like that.
What happens?
The line made the line with a caught against my line, and eventually pulled against the knot, and it broke the knot, and it's all
Then your fish in a in a
Yeah.
Oh.
Try and reel it onto the um,
ที่ดูปลา
reel it onto the reel if you can.
ดูนางท
แกเก็บไว้ถ่ายรูปคู่กัน
I've got to retie it.
ำไม่ดีดะ
นี่อู้ตัวใหญ่อยู่นะ
แต่ตักยากนะถ้าติดหาง
นี่มาแล้วอีกหนึ่งตัว
Jesus.
Not bad one.
Not bad.
Double photo.
Yeah, hang on a sec, Danny. Let me uh, pass this up.
Two fish.
Yeah, two fish. อันนี้กระโห้ไอ้แม่โขง fish
ชุดพี่สวยเนาะมันซื้อมาฝากมาสักตัว
Did you?
นี่ปลากระโห้โอ้ยได้อีกตัวอีกแล้วอ๋อเป็นสามอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว
Yeah?
นี่
Mental, isn't it? Well, you can't have a picture though. You have to get, get him in the background.
ได้ทีละสามเลยตอนนี้ โอ้สีสวยจัง
So you, you want which one do you want to hold? The carp or the Mekong? Okay. Go get hold the carp and see him in the background.
That was a proper run then, Danny.
Yeah, that'd probably be a Siamese, isn't it?
นี่ไอเดียได้สามตัวอีกแล้ว
Danny, this isn't very big. I might be able to take this thing
Yeah.
พี่ดูอะฟ้าสวยเนาะ
อืม finish
Stick 'em back a bit.
Finish?
อือฮะ
Will you throw this one back?
Yeah, stick 'em back.
เอออ่ะปล่อยก่อนเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนมันรอนานแล้ว
Picture.
นี่อ่ะตัวที่สามอ้าวตัวที่สามมาพอดีพอปล่อยไป
Mental.
Again?
Why are you catching loads of carp?
พี่ช้างไอ้มันค่า
กระโห้อีกแล้ว โอ้ย เป็นไงล่ะ
Wanna cut your rod? I wanna try.
You wanna try?
Mm. I like small rod.
You having a picture of that, Rachel?
Yeah, go on.
That's really good. That's nice a lot.
That's a nice fish.
Speak, um, you speak English?
He speaks better Thai.
A little bit.
Rich, Rich, you can tell um, tell him.
ปลาบึกแล้ว อันนี้ฝีมือกล้วยอู้ตัวใหญ่อยู่นะ
แม่ส่งให้ด้วยนะ